โอเคผมมาแล้ว
โอเคครับ
บิ๊กไม่มา
ทักไปแล้วไม่ตอบอะ
โอเค ไปก่อนก็ได้สามคน โอเคเข้าใจได้
เยสเจอ เจคด้วย
เอาหมอกไหมฮะหมอกไปนะครับผม
จัดไปครับ
เมื่อกี้ผีแรงสี่นะรู้สึกเริ่มใกล้ไหมเลยอะ ต้องไปแรงหลุดมาแรงหนึ่งหลุดมานี่สวยเลย ผีแรงสีม่วงอะแต่ไม่แรงอะไรนะสีม่วง
ม่วงกลางๆนะครับ
สีเมื่อกี้ผีแรงอะไรอะไม่รู้อะ
ห้าหกเจ็ดแปด
เออประมาณนั้นอะ
สีม่วงสีม่วง
แปด
แต่ perk ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผีแรงเก้าเมื่อกี้เมื่อกี้ผีแรงเก้า
อ่ะผมก็แรงเก้าโอเคถูกแล้ว
เออใช่ใช่เก้าแปดเก้าอะไรเออ
เมื่อกี้ผีแรงเก้า นั่นไง
อุ้ย อุ้ย
What the fuck
โมลิโคโคโล
ลุงยามไปปุ๊บแม่งโดนโมลิเลย
ตัวใครตัวมันนะฮะไม่มี Family ต่อไปแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
<laughs> เลยคือมันจะช่วยกันไม่ได้แล้วไง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไปช่วยนะ
ช่วยไม่ได้
<laughs> ทำมันโดนฆ่าไปแล้ว
เฮ้ยมันคงไม่ดีเป็นนี้ก็ได้เกิดแยกก็ได้
แต่ปกติมันก็เกิดแยกอยู่แล้วนะ
ไม่ผมเคยแกล้งไงเอาเกิดแยกไปไงมันก็นึกว่าโมลิไงก็กลัวกูกล้าๆไม่กล้าช่วย
ด่านบ้านแดง
โอ้โห
ข้าวเช็ดข้าวเช็ด
เขาเช็ดบ้านแดงได้ไหม เกิดตรงไหนวะเนี่ย เกิดตรงไหนไม่รู้
Trapper ด้วย
เกิด
ตัวอะไรเอ่ย
เกิดทุ่งข้าวโพด
Trapper อีก และอะไรวะทำไมมาถึงก็ หัวใจเต้น อ๋อมันมาวางแถบบ้านแดง
หายแล้วครับทำเสาระเบิด ไม่มาว่ะ
เสาพังแล้วหนึ่งอันนะจ๊ะ
ถ้า ถ้าจะเซตแท็บจริงจัง
น่าจะมามาไว้มาไว้มองผมแล้ว แมวดิ้นแล้วเว้ย
อย่าเพิ่งมาขอพังแถบก่อน
มันวาง
เอา
เอ้า
โอ้ย อืม
เอาตายแล้วพี่เปล่า
มัน วาร์ป วาร์ปวาร์ปไปโดนแถบเฉย
หลุดไหมอ้น
โหโคตรไกลเลยอะ
ผีไปไหม เฮ้ยผีไม่สนวะแถบนอนปะวะ
กำลังไปช่วยนะจ๊ะ
ดิ้นโคตรยากอ่ะ ผีตามไม่เจ๊กอ่ะ โหดิ้นโคตรยากอ่ะเป็นสิบรอบแล้วเนี่ย
ต้องงานแถบอย่างเดียว ฮิวครับฮิว
โอ้โหนอน
วิ่งครับอ้น
ไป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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
เออ
แถบนอนด้วยเรื่องงานหยาบแล้ว แถบไปอันเดียว
ตามผมว่ะ
ก็ว่า ก็ว่ามันไม่สนใจ
นั่นสิ แล้วดิ้นอย่างยากอ่ะ
แถบนอน ออก
โอ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว ลุ
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 โอ้ยเหี้ย
ง มันมีไหม
โอ้เสียงลั่นเลยครับ
โอลิโคโกโล
ลุงเนี่ยลุงเอ้ยลุงน็อตครับช่วยออกไปแล้วก็บอกผมทีว่ามันสีเขียว
ใช่ ไม่บอกให้
โอ้ข่าวดีว่ะสีแดงว่ะ
สบายใจนะ
ข่าวดีว่ะสีแดง
ชิบหาย
<laughs> ชิบหายแล้ว
มีอีกาสาม กวางสาม ชัตเตอร์บอลสามไอออนแก๊ปสามจัดเต็มอ่ะ
Shadow Ball ด้วย
โชคดีครับเพื่อน
แชร์แชร์มาจากเลดนะ
โชคดีครับเพื่อน
ผีแรงอะไรอ่ะ
ขี่แรงอะไรอ่ะ
กี่แรงเจ็ดครับ แค่แค่สามไม่ต้องเผาทางเสาแล้ว โอ้ยเจ๊
นั่นสิ
ไม่ต้องพังแล้วพังแค่แถบพอ
กโดนว่ะ เจ๊กโดนว่ะ
ใครร้องเสียงแถวเนี้ย
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก ไปคิวเจ๊กหน่อยเร็ว
บ้าน บ้านแดงเหรอพี่เจ๊ที่ไหน
คิวเจ๊กหน่อยเร็วเจ๊กอยู่ตรงนั้นแหละตรงริมแมปเลย
ผีมันไม่ได้ตามเจ๊กใช่ไหมครับ
ไม่ตามไม่ตาม
ผมต้องไปไหนซ้ายมือเหรอพี่
โอ้ family ไม่มีแล้วเหรอ
<laughs>
มันไปช่วยพี่ไม่ได้ไง
<laughs> เหี้ยโมลี่แดงด้วย
มันโมลิก็
แล้ว
มันไม่รู้จะช่วยยังไงอะ มันน่าจะมีแบบท่าไว้ขัดขวางโมลิอะไรเงี้ย
โอ้ยโอ้ยมาแล้วว่ะ อยู่กับเจ๊กแน่ๆเลย
ไม่แล้วคือแถบนอนอีกอะ
นั่น อ้าวตามใครวะเนี่ย
เจอผมแล้วว่ะ ตามผมตามผม
อธิบายอะ น่าน่าน่า อยู่ทางวันน่ะถ้าไม่ยอมพังไว้ก็ทางวัน หัวร้อนหัวร้อน พังแล้ว ต้องไปแล้วพังแล้ว จะเอาให้ได้นะเว้ย จะเอาให้ได้จริงๆอ่ะ
น่าจะพลาดแล้วล่ะวันนี้ช่วยไม่ได้
จะเอาให้ได้นะเนี่ย
ไม่ได้แม่งเลยพี่
ไม่อยู่แล้วมาแล้ว โอ้เป็นเบิร์ดมาพอดีเลย อยู่ข้างหลังอะ เห็นแล้ว ข้างหลัง ตบไม้ อ๋อ ไม่พังไม่พังหรอก โอ้ยหลงหลงหลง มันหลงแล้ว
อ่า
เออ
มันกลับมาว่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ ใครซ่อมเครื่องอะไม่ใช่ได้ยินแน่ อยู่แถวนี้ว่ะ
ไม่กลัวอะไรตอนนี้กลัวแท็ก
เสร็จเลยครับไม่มีเวลา
เก้าเก้าไว้ก่อน
รีบไปหาหลุมเลยวะ
<laughs>
เพราะว่ามันมีโอกาสรอดอยู่ไงผีไม่มีโนวันใช่ปะล่ะ
เจ๊กอีกคนทำอะไรวะไม่มี เจ๊กคนทำอะไรวะ
ผีน่าจะไป set trap ก็
ผมไปเครื่องเมื่อกี้ โอเค เจ๊กฟังเสาเล่นแล้วตอนนี้
ไอชิบหายแล้วอื้อหือ
พังเสาใช่ไหม <laughs>
ผมยังไม่ได้พังเสาอะไรเลยครับอยู่ดีมันก็วิ่งตรงมาเลย
โอ้ย โอ้ย สุดแล้ว เจอเจ๊กว่ะ เจ๊กชิง เจ๊กชิง ตรงบ้านแดง
ตอนนี้เอาเสร็จเลยวัน
อย่าเลี้ยงเลย เลี้ยงอันนี้เลี้ยงอันตราย <laughs> โนริ
มาแล้ว
เดี๋ยวว่าจะเจอใครฮะล่ะ
เจอผมอ่ะ
อ้าว เจ๊ก disarm เล่นทั้งนั้น พังแถบแล้ว
ไอ้เจ๊กมันซ่อมมั้งเปล่าวะเนี่ย
พังแถบ มัน disarm แถบ พังแล้วแถบหมดแล้วมั้งป่านนี้ อ่า
รอด
พี่โอมันไล่พี่โออยู่อะ
มาจำ มาจำหนึ่งแผล โมลีนะเว้ยโมลีนะเว้ย ต้องเข้าแลนด์มาร์กเดิม ทันไหมทันไหม
ไม่ทัน
ทันได้รอดรอดอยู่รอดอยู่
เจ๊กไปไหนมายิวก่อน
โอเคฮะเงียบแล้ว
ผียังหลงอยู่ที่ต้นหมูอ่ะแต่ว่ามันไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้ แถวนี้แถบเกลี้ยงแล้วมั้งเจ๊กล่อเฮี้ยนเลย เออนั่นแหละเจ๊กล่อเฮี้ยนแล้ว
อืม
เจ๊กมองแทนคนเดียว
เอ้ยเรามีเก้าเก้าเครื่องหนึ่งนี่
แต่เพิ่งซ่อมกับเจ๊เครื่องใหม่
อ๋อต้องไปเฝ้าแล้วแหละเครื่องนั้นแหละโอ้ย โอ้ยเครื่องระเบิดมาเลย
โอ้โหแล้วมันระเบิดตอนจะออกพอดีด้วยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
โอเคเสร็จแล้วเครื่อง
เจอแล้ว
สงสัยกูจะไม่รอด
ข้างหลังเจ๊มึงทำไม ประตูอยู่ข้างหลัง
เข้าต้นหมูไป
สองไฟกลับ
โอ้ติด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 
อ๋อกล่องรูร้อนให้
หมดแล้วไหม
ไปขโมยมามันมีเลื่อยเขียวนะ
รีบไปเถอะ
มาว่ะ น่าจะทัน
หมดแล้ว
ลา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 
โอ
ชิบ้หายเปิดทันเปล่าวะเนี่ย
ย ทำไมกูตายคนเดียววะ
คนทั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 น
ฐานยังไงก็ทาน
โอ้โหเกือบอ้นเมื่อกี้ถ้าเกิดผีไม่ตีนะอ้นโดนกระชากเลยนะ
ฉี่ วายมี
DarkZero Gamer ไอ พี Hack Speed ไข่ไปแฮก ฮ่าฮ่าโดนลักกี้ มันบอกว่าโลแท็กสปีด อาจจะค่ะ เดริกฟอน ทำไมวิ่งเร็วและอ้าวคาราโอเกะซะงั้น
หาแฮกต้นตีนอะไรมึงรู้จักเหรอ
อะไรวะ
โอเค ไม่เป็นไร
เอ้ยผมมีคลิปไว้ไม่ต้องกลัว
<laughs> บอกแล้วทำไมว่ากูกูเหมือนคนใช้โปรมากเลยเหรอวะ <laughs> เหี้ยกูงงไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยอะไรแหลกก็ชัดเลย